สวัสดีครับบอยวิถีบ้านเฮาคือเก่าครับมื้อนี้สิพาเบิ่งวิธีการ ทำบอนไซต้นมะขามนะครับ หลังจากที่เราเพาะต้นมานี่ครับ เพาะต้นเมล็ด ตอนนี้กำลังงอก เดี๋ยวสิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ใบมีดโกนครับ เห็นบ่ชัด ใส่อุปกรณ์นี่คือใบมีดโกนนะครับ ใบมีดโกนครับ คมจังหน่อยนะครับ ในการตัด เราก็เลือก นี่ครับ เราก็เลือกต้น มะขามมาเลยครับ ใส่คัตเตอร์ นี่ครับ ตามที่เบิ่งใน ศึกษาใน YouTube นะครับเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็สิตัดเลยครับ บางคนสงสัยว่ามันสิตายบ่แต่เห็นมันเฮ็ดบ่ตายนะครับก็เลยลองเบิ่ง นี่ครับตัดออก ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่คัตเตอร์ผ่า เป็น4แฉกหรือ6แฉกก็ได้ครับ ตามที่เราต้องการให้รากมันขยาย ประมาณนี้ครับ นี่สิลองผ่าเป็น4แฉกพอครับ ผ่าแล้วก็แยกออกครับ อาจจะบ่เห็นนะครับ เบิ่งครับ แยกออกประมาณนี้ครับ สี่แฉกแล้วเราก็ฝัง ลงครับ นี่ครับ ปักลง ใส่ไม้ปักลงครับ น้ำลงก่อน ปักนี่เสียบลงครับ นี่ครับ นี่ครับเอาไปเลี้ยงไว้ ในโฮม ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์กลับมาเบิ่งว่ามันสิตายบ่ ครับเฮ็ดไปเรื่อยครับประมาณนี้ มาชมกันเลยครับ ครับ เวลาเราเลือกก็พยายามเลือกต้นอวบนะครับ ต้นอวบใหญ่เพื่อให้เราสิได้ตัดหรือผ่าง่ายๆนะครับ เช่นที่จะเบิ่งครับ วิธีก็ประมาณนี้ครับ พอเราได้ต้นมานะครับ เราสิตัดออกเลยครับ ปั๊บ ผ่าเป็นสี่แฉก นอนอยู่เทิงเฮือนครับ นี่ครับ ครับ ครับ เอามาปักลง มีบางคนถามว่ามันบ่ตายบ่ เท่าที่เบิ่งในยูทูบ ที่การบ่ตายครับ เฮ็ดบอนไซบักขามครับ ลาวนอนหลับอยู่เทิงเฮือนนะครับ นี่ครับ ผ่าไปเลยครับ สี่แฉก ต้องย่านนะว่ามันสิตาย เสร็จแล้วเราก็เอาไปปักชำกันเลย